ขอน้อมนำทุกๆคนนะครับมาร่วมยินดีนะครับกับข่าวดีอันนี้ก็คือการส่งเสริมความสมบูรณ์ในท้องทะเลนั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่นะฮะยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะจะได้สร้างอนาคตที่ดีทางด้าน อาหารนะครับของนะครับประชาชนชาวไทยรวมถึงชาวโลกด้วยนะฮะแล้วก็ส่งเสริมในส่วนของทางด้านการอาชีพด้วยนะฮะให้เวลาช่วงยาวๆกันเลยแถมยังมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติครับได้มีการจัดกิจกรรมที่เขาใช้ชื่อว่าซังกอนะครับสร้างความสมบูรณ์ท้องทะเลไทยนะครับซังกอคืออะไรติดตามนะฮะจับมือภาคีเครือข่ายสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเลนะครับวันนี้เองครับวันศุกร์ที่ 2 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะครับขออนุญาตนำท่านทุกท่านเลยทีเดียวนะครับมาที่นี่ครับณบริเวณชายทะเลหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเขารูปช้างเก่าอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาซึ่งกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ได้จัดกิจกรรมซังกอนะครับสร้างความสมบูรณ์ท้องทะเลไทยซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนายมหามพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดงานโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้นำกลุ่มประมงพื้นบ้านคณะทำงานไตรภาคีจังหวัดสงขลาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากตามที่เห็นเลยนะครับ นายมหามพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยครับว่าในฐานะเจ้าบ้านจังหวัดสงขลาต้องขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมให้กับจังหวัดสงขลาโดยส่งผลให้ผู้ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านทั้ง 4 อำเภอชายทะเลสงขลาจะได้รับประโยชน์โดยตรงทั้งในด้านการเพิ่มรายได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายและพัฒนาคุณภาพชีวิตในครอบครัวนับเป็นความโชคดีอย่างยิ่งของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดสงขลา ซึ่งนอกจากการส่งเสริมด้านอาชีพและเพิ่มรายได้แก่ชาวประมงแล้วอีกเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งคือการส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเลอ่าวไทยและไม่ทำให้เกิดเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ทั้งนี้เพราะซังกอได้จัดสร้างจากวัสดุธรรมชาตินะครับสามารถย่อยสลายไปตามธรรมชาติซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของชาวประมงพื้นบ้านที่ดำเนินการต่อเนื่องกันมาทุกๆปีในทุกพื้นที่ชายทะเลของจังหวัดสงขลานะครับนะใส่ลงไปในทะเลนั่นเองนะครับนะเป็นแหล่งนะครับของสัตว์น้ำจังหวัดสงขลาก็ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาบทบาทของชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยการจัดโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายไปสู่ชุมชนมากยิ่งขึ้นเช่นด้านการท่องเที่ยวชุมชนการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าโอท็อป ดังนั้นกิจกรรมเพื่อสังคม ซั้งกอ สร้างความอุดมสมบูรณ์ท้องทะเลไทย ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติในครั้งนี้ จึงมีส่วนช่วยส่งเสริมให้ชุมชน และพี่น้องชาวสงขลา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขอย่างยั่งยืน ทางด้านนายวิศรุต ตั้งสุนทรขันธ์นะครับ ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการประกอบกิจการปิโตรเลียม กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเปิดเผยว่า กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน มีภารกิจหลักในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ โดยส่งเสริมและกำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ทางพื้นที่บนบกและในทะเล โดยนโยบายและแนวทางสำคัญอีกประการหนึ่งของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็คือ การสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานราชการ ผู้ประกอบการด้านปิโตรเลียมนะครับ และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง สำหรับความร่วมมือที่ได้ชัดเจนนั่นก็คือการจัดตั้งคณะทำงานไตรภาคี ซึ่งประกอบด้วยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ผู้ประกอบการด้านปิโตรเลียม และตัวแทนภาคประชาชนในพื้นที่ โดยจังหวัดสงขลา ซึ่งก็เคยเป็นหนึ่งในพื้นที่แหล่งผลิตปิโตรเลียมที่สำคัญของประเทศ ก็ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานไตรภาคีมานานกว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งก็ได้มีการประชุม หารือ และสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม หรือ CSR ร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ได้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน โดยจัดตั้งคณะทำงานไตรภาคีในพื้นที่ที่มีการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมแล้ว 3 จังหวัด ก็ประกอบด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร และจังหวัดสงขลา โดยได้สนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบต่างๆนะครับ อาทิการจัดทำปะการังเทียม การจัดทำซั้งกอ การปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเล และการปลูกป่าชายเลนเป็นต้น โดยทุกโครงการเป็นไปตามความต้องการของชุมชนทั้งหมด สำหรับการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมในพื้นที่จังหวัดสงขลาในปี 2566 นี้ ได้ดำเนินการจัดทำซั้งกอจากวัสดุธรรมชาติ รวมจำนวน 500 ต้น ภายใต้ชื่อซั้งกอ สร้างความสมบูรณ์ท้องทะเลไทย เพื่อจัดวางบริเวณริมชายฝั่งทะเลในพื้นที่ 4 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอระโนดจำนวน 100 ต้น อำเภอสทิงพระจำนวน 150 ต้น อำเภอสิงหนครจำนวน 100 ต้น และอำเภอเมืองสงขลาจำนวน 150 ต้น ซึ่งทางกรมก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดสงขลาโดยตรง รวมทั้งช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตและครอบครัวให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ที่ได้สร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่นและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนโดยแท้จริงนะครับ ไปติดตามเสียงสัมภาษณ์ครับ ผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการประกอบกิจการปิโตรเลียม กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติครับ
การสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ย ก็ต้องมีการที่จะสร้างความเข้าใจกับ พี่น้องชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงการให้ความช่วยเหลือ กิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อตอบแทนให้กับพี่น้องชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ว่าการที่ผู้ประกอบการเนี่ย มาดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ควรจะมอบ ผลประโยชน์ตอบแทนคือคืนสู่สังคมให้กับพี่น้องชุมชนในพื้นที่อย่างที่ผ่านมาตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีกิจกรรมร่วมกับพี่น้องชุมชนทั้งเรื่องของการมอบ ทำปะการังเทียมนะครับแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลามีธนาคารปู แล้วก็รวมถึงอย่างวันนี้ก็มาทำซังกอนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดกิจกรรมที่เป็นการทำร่วมกับ ชุมชนครับเพื่อให้ชุมชนเนี่ย มองเห็นว่าถึงแม้จะมีกิจกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้นำ ผลประโยชน์ไปโดยที่ไม่มีอะไรคืนกลับมาให้กับชุมชนครับ ในส่วนของไตรภาคีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีก็คือเราจะมีกิจกรรมปีละ 2-3 ครั้งนะครับแต่จะมีการหารือกันอย่างเป็นการประชุมทั้ง3ฝ่ายนะครับแล้วก็มีการรับฟังว่าทางชุมชนเนี่ย มีความต้องการ กิจกรรมใดๆนะครับโดยที่เราเน้นก็คือเป็นกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ต่อไปให้กับชุมชนนะครับเหมือนอย่างที่บอกว่าเป็นการมอบเบ็ดตกปลาให้กับ แทนที่จะไม่ใช่ให้แต่ปลานะครับอย่างวันนี้เราก็ มาทำซังกอเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของปลาแล้วก็ให้ปลาเนี่ยเติบโตต่อไปพี่น้องประมงก็จะได้ ดูแลจับปลาได้ต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเน้นโดยกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ ให้ทางชุมชนเนี่ยเป็นผู้เสนอว่าต้องการ กิจกรรมในรูปแบบใดนะครับไม่ใช่ว่าทางเราคิดมาแล้วก็นำมาให้แต่ฝ่ายเดียวครับ
เอาละครับยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพี่น้องชาวประมงนะครับชาวจังหวัดสงขลานะครับท่านผู้บริหารต่างๆแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยินดีกับประเทศไทยด้วยยินดีกับทั่วโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่า เขาเรียกว่ารณรงค์แล้วก็สร้างสรรค์กันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็มีการตรวจเป็นระยะระยะด้วยกันแล้วกันนะครับความร่วมมือนะครับขอให้มีอย่างต่อเนื่องครับ